สวัสดีครับพี่น้องครับ พี่น้องที่เฮ็ดสวนผักหวานป่าครับ มื้อนี้พาพี่น้องมา ริดใบแต่งกิ่ง ผักหวานป่าของเฮาครับ ได้เวลากระตุ้นต้นผักหวานป่าให้ออกยอด ตอนนี้ก็เดือน กุมภาพันธ์ครับ กุมภาพันธ์ มีนาเมษาพฤษภานี่ ต่อจากนี้ไป สองสาม เดือนก็สิเป็น ฤดูกาลของผักหวานป่าครับพี่น้องครับ เฮาก็มา กระตุ้นต้นผักหวานป่าให้ตื่นโตครับให้แตกใบแต่งกิ่ง เพื่อจะเขาจะได้ แตกยอดครับ แตกยอดบริเวณที่เฮาริดใบแต่งกิ่ง เนี่ยเขาเริ่มแล้วครับตอนนี้ พี่น้องบางคนก็ ถ้าติดตามคลิปก่อนๆก็สิเห็นว่า เคย เฮ็ดคลิปริดใบแต่งกิ่งในช่วงพฤศจิกานะครับ ธันวา ในช่วงนั้นก็เพื่อที่จะให้ออกนอกฤดูครับ หมายความว่าถ้าเราแต่งกิ่งช่วง กันยาตุลาพฤศจิกา มันก็จะเริ่มออก ยอด ก่อนฤดูกาลครับก่อนฤดูกาล มีนาเมษา เฮาก็สิได้ กินยอดผักหวานป่าก่อนหมู่ก่อนสวนอื่นๆครับถ้าหากว่าเฮา ริดใบแต่งกิ่ง ในช่วงกันยายน เป็นต้นมาครับ แต่ถ้าเฮามาริดใบแต่งกิ่งช่วงนี้ ช่วงกุมภาพันธ์นี่ก็เป็นการกระตุ้นให้เขาออกยอด ตามฤดูกาลนะครับ ก็จะไปออกมีนาคมเมษายน เป็น แชร์ประสบการณ์ให้พี่น้องที่กำลังเฮ็ดสวนผักหวานป่าครับ นี่เป็นการริดใบแต่งกิ่งเพื่อจะให้ออกยอดในฤดูกาล ปีนี้บ่เฮ็ดนอกฤดูเพราะว่า ปีกายน่ะเฮ็ดนอกฤดูมาแล้วครับ ปีนี้ก็เลยให้ออกยอดตามปกติ เพียงแต่ว่าเฮามากระตุ้น ลำต้นของเขา กระตุ้นกิ่งของเขาครับในการ ออกยอด ของปี หกห้าครับฤดูกาล ผักหวานป่าปีหกห้า โดยการมาริดใบแต่งกิ่ง เดี๋ยวเราจังค่อยมาติดตาม ผลของการ ริดใบแต่งกิ่งผักหวานป่า เพื่อจะให้ออกตามฤดูกาลปีหกห้าครับ มีนาเมษาปีหกห้า ก็สิได้ เก็บผลผลิตกัน หลังจากที่เราริดใบแต่งกิ่งเรียบร้อย เราก็ รดน้ำครับ รดน้ำให้โคนต้นเขาได้รับความชุ่มชื้น ส่วนการใส่ปุ๋ยนั่น พี่น้องกะ ไปติดตามในคลิปผ่านๆมาครับ สวนผักหวานป่าที่ ใส่ปุ๋ยปีละสองครั้งนะครับ นั่นก็คือครั้งแรก หลังจากเก็บผลผลิต ประจำปีเรียบร้อย ครั้งที่สองก็เป็น ปลายฝนต้นหนาวครับ ใส่ปุ๋ยครั้งที่สองปีละสองครั้งครับเพียงพอ จังค่อยมาติดตามครับว่า ยอดสิออก
ผักหวานคืออาหารบ้านป่า
หลายออกงามส่ำใดครับ
เป็นนางพญาเข้าตำราชั้นดี มีไข่มดแดงคั่วหรือแกงน้องพี่ ปลาย่างอย่างดีคู่ราชินีผักหวานไทย ตัวฉันนั้นเป็นสาวบ้านนา ชีวิตเกิดมาอยู่ใกล้ดงพงไพร ไม่มีห้องแอร์แค่สายลมก็ได้ บ้านป่านาไรก็คู่ในความดี